สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันพุธคลิปนี้ดวงรายสัปดาห์ 25 ถึง 31 เดือนมกราคม 68 อ่ะ หยิบทีเดียวไปเลย 3 ใบ ไพ่อยากบอกอะไร รวยแล้วก็สิ รวยแล้วละสิ สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้มีแต่ความร่ำรวยราชาเหรียญนั่งถือเหรียญนั่งบัลลังก์อู้ฟู่กินหรูอยู่สบาย ได้เจอคนเปย์คนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนช่วยเหลือ การได้รับโอกาสการร้องขอการได้รับความยุติธรรมการได้รับความช่วยเหลือ เอกสารสัญญาธุรกิจธุรกรรมการเงินโดดเด่น คนวันพุธสัปดาห์นี้โดดเด่นเรื่องเงินทองโชคลาภโดดเด่นเรื่องของการได้รับโอกาสการได้รับความยุติธรรม พิมพ์สาธุ67พิมพ์สาธุ67สาธุ67รวยประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนอื่นก่อนจะไปไหนไกลอ่ะขอโฆษณาประชาสัมพันธ์ก่อนเลยเห็นไพ่คนรวยขึ้นมาเห็นไพ่เจ้าสัวเห็นไพ่คนรวยเห็นไพ่สายเปย์แล้วรู้สึกว่าอ่ะคนวันพุธต้องมีเงิน คนวันพุธต้องมีเงิน คนวันพุธต้องได้เงิน คนวันพุธต้องรวย คนวันพุธต้องถูกหวยแน่ๆ หรือต้องได้รับทรัพย์จับเงินก้อนแน่ๆ ดังนั้น ต้องมีเงินมาบูชาแน่ๆ 239 บาทส่งฟรี แถมธูปปลดหนี้ไปจุดลุ้นเสี่ยงดวงเอา 3 พระอรหันต์บันดาลโชคลาภ พระอุปคุตพระศิวลี พระสังกัจจาย ใครที่ได้รับทรัพย์จับเงินก้อนภายในวันที่ 31 มกราคมนี้ ขอให้มีบุญสัมพันธ์มาบูชา 3 พระอรหันต์ไปด้วยเทิน 239 บาทค่ะ พระราชาเหรียญ ย้ำนะ ย้ำแล้วย้ำอีก ผู้ใหญ่ ผู้รู้ ผู้มีเงิน ผู้มีอำนาจ เจ้าสัว นักธุรกิจนักลงทุน ลุยได้เลยเต็มที่ อยากจะลงทุน อยากจะค้าจะขาย อยากจะเล่นหุ้น อยากจะทำธุรกิจส่วนตัว ลุยได้เลย ทำได้เลยเต็มที่ ราชาเหรียญมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริม ใครจะขยายร้านขยายธุรกิจกิจการจะกู้เงินมาซื้อบ้านซื้อรถปลดหนี้ จะกู้เงินมาขยายธุรกิจกิจการไปร้องขอไปขอความช่วยเหลือไปขอโอกาสได้สำเร็จ การเงินระวังอยู่2เรื่อง 1 หน้าใหญ่ใจโต หน้าใหญ่ใจป้ำเล่นใหญ่ระวังดีๆ บางทีคนวันพุธอะเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำเล่นใหญ่ก็หมดเยอะ อันนี้คือข้อที่1 มันใจป้ำเหลือเกินมันป๋ามันสปอร์ตเหลือเกินต้องระวัง ข้อที่2มีคนมายกมือไหว้ขอเงิน มีคนมาเบียดเบียน มีคนมาขอร้องขอความช่วยเหลือก็เลือกเอาก็แล้วกันนะว่าจะช่วยหรือไม่ช่วย ส่วนเรื่องของการงานหน้าที่การงานจริงๆเนี่ยไพ่7ถ้วยนะมันเป็นไพ่งงๆสับสน เหมือนคนที่ ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกจะ1 2 3 4ใส่ลำดับใส่หมายเลขต้องไม่งงนะคะถ้ามีเรื่องต้องทำถ้ามีเรื่องต้องจัดการหลายอย่างห้ามงง ค่อยๆทำทีละเรื่องค่อยๆทำทีละอย่างจัดการไปทีละเรื่องทีละอย่างแล้วจะสำเร็จตามกระบวนการขั้นตอนกรณีที่งานมีโอกาสเข้ามาให้เลือกต้องเลือกต้องตัดสินใจ 1. พิจารณาจากตัวเงิน 2. พิจารณาจากกฎระเบียบข้อบังคับกติกาสัญญาต่างๆ 3. พิจารณาจากปริมาณงานที่ทำนะคะ3อย่างแต่อาจารย์มองว่าเราอาจจะเอาเงินเป็นที่ตั้งก็ได้การพิจารณาเนี่ยดูสิเอาความยุติธรรมเป็นที่ตั้งเฮ้ยงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานได้เป็นหัวหน้าได้เป็นเจ้าคนนายคน เงินคุ้มไหม เพราะว่าไพ่ตราชั่งอ่ะมันเป็นไพ่ที่แบบเงินกับงานต้องไปในทิศทางเดียวกันช่วงนี้ถือคติขยันมากจะได้มากจะสำเร็จมากแล้วผลงานค่อนข้างเข้าตากรรมการก็น้ำขึ้นรีบตักนะจ๊ะเขาโฟกัสที่เราเขาเพ่งเล็งเขาจับจ้องเรานั่นหมายความว่าเขากำลังจะมอบหมายภาระอันใหญ่หลวงให้กับเราหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคนจะทำธุรกิจคนจะลงทุนอะไรวางระบบให้ดีอาจารย์จะเตือนสำหรับเจ้าของธุรกิจกิจการคือระบบพังทุกอย่างพัง แล้วอยู่กับลูกน้องอ่ะอย่าใจดีมากเกินไป คือจะใจปั้มใจสปอร์ตจะให้ของขวัญให้รางวัลอะไรก็ได้แต่กฎระเบียบกติกาและมาตรฐานในการทำงานต้องเหมือนเดิมอย่าใจอ่อนมากจนเกินไปส่วนเรื่องของความรักจริงๆไพ่ความรักคนโสดอะสับสนนะสัญลักษณ์ของไพ่สวยเลือกได้หล่อเลือกได้แต่ก็รู้สึกว่าทำไมสับสนจังเลยทำไมเลือกไม่ได้ทำไมตัดสินใจไม่ถูกถูกแล้วล่ะที่รู้สึกแบบนั้นไม่ต้องรีบนะมีคนเข้ามาให้เลือกมีคนเข้ามาให้ตัดสินใจชอบแบบไหนล่ะดูนานๆมันจะมีคนที่เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะภาพลวงตามันจะมีทองชุบเข้ามาดูดีๆค่ะใครตัวจริงใครตัวปลอมบางคนน่ะตอนแรกดีดีพอคบกันไปนานๆสันดานออกนะเริ่มเห็นสันดานที่ไม่ดีบางทีก็ต้องตั้งสติด้วยดูคนดูนานๆแต่ถ้ามันจะเข้ามาให้เงินถ้ามันจะเข้ามาเปย์เรานะยินดีรับเงินค่ะเอาเงินไว้ก่อนนะคะเรื่องของความรักเรื่องของความสัมพันธ์ค่อยว่าเพราะอย่างน้อยถ้าในอนาคตมันเป็นคนไม่ดีเราก็ยังมีเงินเข้ากระเป๋าเนาะสอนกันแบบนี้เลยนะคะส่วนคนที่ยังไม่มั่นใจในความรัก คนที่มีคู่แล้วเนี่ย สับสนนะใช่ไม่ใช่แม่คนนี้ตกลงใช่คู่ไหมอย่าตั้งคำถามเยอะคนเราถ้าตั้งคำถามเยอะแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็เลิกไปซะไม่ต้องสับสนอะไรส่วนบางคนถ้าคิดจะใช้เหตุผลกับความรักอะอาจารย์ว่าจริงๆความรักกับเหตุผลอะมันก็เป็นของคู่กันแต่ถ้าจะเอาตามความรู้สึกจริงๆอะความรู้สึกอะมันมากกว่าเหตุผลเพราะฉะนั้นรักใครสักคนหนึ่งเหตุผลอย่างเดียวไม่ได้ ช่วงนี้ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันหน่อย ใจป๋ากับคนรักหน่อย หรือช่วงนี้บางทีแฟนอาจจะซื้ออะไรเป็นของขวัญของมีค่าให้กับเราก็ได้นะ คนวันพุธมีเกณฑ์เห็นผี ฝันแปลกๆ ฝันกลางวัน ฝันร้าย ทำบุญกับคนขอทาน คนเร่ร่อน คนจรจัด คนยากไร้ ทำบุญกับโรงเรียนสอนคนตาบอดเสริมดวงก็แล้วกัน สุขภาพระวังโรคอ้วน น้ำหนักตัวขึ้น เบาหวาน ความดัน หัวใจ และปัญหาสายตา ใครอยากได้สามพระอรหันต์ไว้บูชาอธิษฐานได้สำเร็จแล้วทักมาบูชาได้เลย ใครจะดูดวงส่วนตัวอาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกวัน ทักมาจองคิวกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์นะ